ตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนปลายเดือนเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> ที่นี่คือจังหวัดลำปาง บ้านของผมครับ เอ่อ ลำปางนี่ เด่นในเรื่องความร้อนนะครับ ถ้าพูดถึงฤดูกาลหน้าร้อนนี่ร้อนมากๆ ร้อนเหมือนนรกเลยครับ ส่วนหน้าหนาวก็หนาวเคยหนาวมากๆด้วย อืม แล้วผมจะมาพูดถึงอะไร ผมจะมาพูดถึงว่า การปลูกต้นไม้นะครับ ให้ประโยชน์กับเราก็คือสร้างความเย็นให้เราครับ ที่ตรงนี้นะครับเป็นสวนของผม จะมีต้นไม้หลากชนิดนะครับ อยู่ด้วยกันตรงนี้ นี่ครับ เวลาเข้ามาเนี่ย อุณหภูมิจะต่ำกว่า กลางแดดหรือข้างนอกจุดอื่นๆนะครับ ของบ้านที่ผมอยู่ ประมาณ สามสี่ องศานะ เท่าที่ผมรู้สึกนะ อยู่ใต้ต้นไม้แล้วจะเย็นครับ <coughs> ก็ตรงที่สวนที่ผมอยู่เนี่ย เมื่อก่อนไม่ไม่มีต้นไม้ นี่นะครับ ไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้นะ จนผม สร้างสวนนี่แหละครับ ผมเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมั้ง เท่าที่นึกออกนะ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ผมก็ปลูกต้นยางนามาก่อนเลยครับ ยางนา นี่ยางนา โน่นก็ยางนา ปลูกยางนาก่อนเลยครับ เพื่อเนี่ย กันความร้อนเนาะ ยางนาเป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบครับ สร้างความเย็นให้ เวลามันอยู่ที่ไหนก็จะร่มเย็นนะไม่เหมือนต้น อันเนี้ย ต้นอะไรนะ สักทอง สักทองมันจะเป็นแบบถ้าหน้าร้อนมามันก็จะทิ้งใบครับ แต่ของผมนี่ปลูกยางนานำร่องก่อน แล้วผมก็ค่อยๆปลูก ต้นไม้ชนิดอื่นเป็นไม้ผลทั้งหลายนะครับ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เต็มสวนแล้วครับ ก็ปลูกไปแล้วก็ ทำให้ สวน เนี่ยอากาศเย็นกว่านี่ครับ เย็นกว่าที่ข้างนอก ในเขตนี่เนาะเขตบริเวณบ้านของผมเนาะอยู่ในสวนจะ เย็นกว่า เนี่ยก็ ถ้า ไม่ได้ปลูกต้นไม้เนี่ยผมคิดว่าอู้ คงจะแย่แหละครับ เพราะว่าลำปางนี่เป็นเมือง ที่แบบมันร้อนมากๆ เพราะเขาชอบตัดต้นไม้กัน จังหวัดนี้นะ ชอบตัดต้นไม้ไม่ชอบปลูกเลย ทำไมเป็นงั้นไม่รู้แล้วชอบมาบ่นร้อน ปีนี้ก็สูงถึงสี่สิบสี่องศาแล้วครับ ความร้อน จนแบบจะอยู่ไม่ไหวละ ถ้ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีมันก็จะนี่ครับ ไม่ไหว มันต้องตายเพราะร้อนกันกันบ้างอะนะ เนี่ยดูต้นไม้หลายๆต้นของผมเนี่ยก็ เริ่มแพ้ความร้อนแล้วเริ่มอยู่ไม่ไหวแล้วอย่าง ต้นอะโวคาโดครับต้นเนี้ย อายุห้าหกปีนะ นี่สงสัยโดนความร้อน ช็อก รากมันมั้งเนี่ย ขนาดต้นเริ่มนะครับยังช็อกเลยนะ ช็อกความร้อน ถ้าเรา นี่ไม่ช่วยกันปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นนะครับ วันหน้าเราคงจะอยู่ไม่ได้ครับสภาพแวดล้อมทั่วประเทศเลยนะประเทศไทยเนี่ย จะอยู่ไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะร้อนขึ้น จน เหมือนกบต้มอ่ะ ก็ผมเคยอยากเชิญ เชิญชวนเพื่อนๆเนาะ มาปลูกต้นไม้กันเนี่ยครับ อันดับแรกเราก็ต้องปลูกต้นไม้ใหญ่ ที่ มันทนทานต่อความร้อนนี่ก่อนก็อย่างเช่นยางนานี่แหละครับ เนี่ยยางนาเนี่ย ขนาดร้อนขนาดนี้ใบมันก็ยังยังสู้ไหวอยู่นะ แต่ข้างบนของใบก็เหลืองมาก ส่วนต้นของนี้ยางนาตรงนี้ตรงนี้นะครับมันก็ ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้นนี้ทำไมมันใบเหลืองหรือว่ามันโดนอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ก็อย่างน้อยก็เราควรจะปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มขึ้นครับ เราไม่ควรตัดต้นไม้เลย ยิ่งตัดต้นไม้เราจะอยู่ที่ไหนล่ะ มันก็จะร้อนตายกันสักวันอ่ะ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้กันเนาะ มีต้นไม้ชนิดไหนบ้างก็ค่อยๆปลูกไปครับ เริ่มหน้าฝนนี่แหละ หน้าฝนก็จะคิดว่าเริ่มประมาณมิถุนายนนี่นะครับ ถ้าฝนเริ่มตกประมาณสองหาเมื่อไหร่ นั่นแหละ เริ่มเริ่มปลูกได้แล้วครับ ปลูกตอนหน้าฝนเนี่ยอุณหภูมิมันจะลดลงมาแล้วก็มันจะมีความชุ่มชื้นอะไรด้วยต้นต้นไม้ที่ปลูกก็จะรอด ง่ายขึ้นกว่าช่วงอื่นเนาะ ครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆถ้ารักธรรมชาติรักที่จะอยู่แบบเย็นๆนะ ก็ปลูกต้นไม้ไว้ครับ ก็ผมก็ปลูกเรื่อยๆแหละปลูกชนิดนั้นชนิดนี้มาเรื่อยๆแหละ ปลูกให้มันมีทุกอย่าง ก็ขอให้เพื่อนๆมาช่วยกันปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ